เรื่องคราบเลือดเนี่ยนะครับ วันนี้ดิ้นกัน ทั้งตำรวจทั้ง นะผู้ต้องหาบนเรือ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงดิ้นรนกันขนาดนั้น นะครับวันนี้เรามาแบบเดี๋ยวเรามีความลับจะแฉอีกเรื่องหนึ่งซึ่งพี่น้องประชาชน ต้องติดตามวันนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนอยากรู้ นะครับยังมีคราบเลือดอีกจุดหนึ่งสำหรับใครบางคนนะเดี๋ยววันนี้รู้นะครับเดี๋ยวจะบอกให้รู้นะ ยังมีคราบเลือดอีกคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่ผู้หญิงนะทีเนี้ยนะครับ คราบเลือดเนี่ยนะครับ2จุดเนี่ย บนเสื้อผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยว่าเป็นใคร วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย นะที่ออกรายการโหนกระแส จนกระทั่งมีคนออกมาเปิดตัวอย่าง เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กนะเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กนะครับ นะ นอกจากนี้เนี่ย เรายังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ การที่จะเปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นหรอกครับ คือขนาดนี้ ผมคิดว่าคนบนเรือเนี่ยทั้ง5คนเนี่ย มีอยู่1คนน่ะนอนไม่หลับผมว่ามาหลายเดือนแล้ว เพราะคนคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่เคยพูดอะไรกับใครเลย เก็บตัวเงียบ เคยนั่งเรือแล้วนั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่คนเดียว แบบ มองในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบมีปริศนา นะ และรองเท้าคนนี้ บังเอิญมันเปื้อนเลือด นะ รองเท้าคนนี้มันเปื้อนเลือด นะ มันเปื้อนเลือดแล้วมันบอกว่าเป็นเฮโรบอย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หลักฐานชิ้นเนี้ย ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เก็บมาหรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้รองเท้าเปื้อนเลือดเนี่ย มันมีอยู่ในสำนวนไหม เหมือนที่เรา รับข้อมูลมา ว่า มีคนคนหนึ่งเนี่ย พบคราบเลือด นะ2จุด อยู่ที่เสื้อผู้หญิงคนหนึ่ง ในคืนวันเกิดเหตุ นักข่าวก็ไม่เชื่อผมหาว่าผมมโน หาว่าผมมั่วหาว่าผมหิวแสง อย่าได้แสง ได้เป็นไงล่ะครับ วันนี้กระจ่างชัดแล้วยังครับพี่ๆสื่อมวลชน ที่อยู่ตรงข้ามผมที่พยายาม บอกว่าผมหิวแสง แล้ววันนี้ชัดเจนแล้วยังครับว่าเขาสารภาพกันเองโดยที่ผมไม่ต้องไปทำอะไรเลย นั่นแข็งบอกว่า เสื้อที่ฉันเปื้อนเลือดเพราะฉันยืมน้องแตงโมมาใส่ ฉันยืมมาตั้งแต่ปี64นะน้องแตงโมใส่เสื้อวัน ที่ขับไฟเดย์เนี่ยวันที่25 ธันวาคม 2564 และน้องแตงโมเนี่ย ประกาศขายเสื้อที่เปื้อนเลือด เหลือเชื่อเนาะ น้องแตงโมเนี่ยเป็นดารา ชื่อเสียงโด่งดัง นะ แล้วไปออกขับไฟเดย์ครั้งเดียวใส่เสื้อดังกล่าวเนี่ยนะ แล้วก็ ไม่ได้ซักผ้าเลย ไม่ได้ซักเสื้อเลย ถูกไหม ผมก็งงเหมือนกันนะไม่ได้ซักเสื้อเลย นะครับนะ มีคน เป็นญาติก็ไม่ใช่ นะ ผมบอกให้เลยว่า ไอ้คนที่ยืมเสื้อมาใส่ได้เนี่ย ถ้าเปื้อนเลือดเนี่ยแล้วจะยืมมาใส่ทำไม นะข้อหนึ่งนะ ยืมเสื้อมาใส่เนี่ยถ้าเปื้อนเลือดแล้วจะมาใส่ทำไมในวันที่เกิดเหตุ คุณไม่ใช่คนยากจน นะ ถึงขนาดไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ นะครับนะ จึงต้องไปยืมเสื้อคนอื่นมา ผมบอกให้เลยว่าวันนี้คนไทยทั้งประเทศนะไม่เชื่อคุณหรอก มีแต่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเท่านั้นแหละ ที่เขาเชื่อคุณ ผมถามคนไทยทั้งประเทศมีใครเชื่อไหมเชื่อน้ำแข็งไหม ว่าไปยืมเสื้อน้องแตงโมมาเนี่ย ที่เปื้อนเลือดเนี่ย นะครับนะ แล้วผมถามคุณอีกข้อนะ เสื้อตัวนี้น้องแตงโมเนี่ยสับในรายการ Club Friday นะครับนะ แล้วก็ออกรายการแค่ครั้งเดียวเลยวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นะ ผมถามว่า แล้วเสื้อตัวนี้ จะไปติดเลือดตอนไหนอะในเมื่อน้องแตงโมไม่ได้ใส่แล้ว ใส่วันนั้นวันเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่แล้ว แล้วเสื้อน้องแตงโมจะติดเลือดที่ไหนมาอ๋อติดเลือดยุงเหรอ นะคุณจะบอกว่าติดเลือดประจำเดือนอีกนะ วันนี้คุณน่ะ แก้ตัวน้ำขุ่นๆนะ ผมบอกให้เลยว่าแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆ ผมไม่แปลกใจหรอกครับ ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย ว่าเป็นคุณ พวกคุณเนี่ยออกมาวันนี้ในการโหนกระแสเนี่ย ผมรู้มาว่าคุณเสนอตัวออกรายการเอง อยากจะมาแก้ต่าง ที่ผมพูดถึงเรื่อง เสื้อเปื้อนเลือด เอางี้มา ผมอยากท้าโรเบิร์ตกับจ๊อบมาออกรายการโหนกระแสกับผมหน่อยไหม มาดีเบตกับผมสักวันไหมจ๊อบโรเบิร์ต เพื่อนรักมาดีเบตกับผมไหมที่รายการโหนกระแส นะ กล้าไหมมาดีเบตกับผมหน่อยรายการโหนกระแสกับจ๊อบด้วยที่เพื่อนอ้างว่า เปิดไวน์เปิดแชมเปญไม่ต้องใช้มีดอ่ะ ผมบอกคุณแซนนะนายแซนนะอย่าเรียกคุณเรียกนายดีกว่านายแซน คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเห็นคลิปที่มีคนถือมีด อยู่บนเรือตอนเปิดไวน์ แต่มีคุณคนเดียวนั่นแหละนะไม่เห็น ผมก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันว่า วันๆอยู่บ้านทำอะไรถึงไม่มองเห็นอะไรเลย ไม่ดูโลกภายนอกมั้งเหรือว่าเขาเห็นอะไรมั่ง นะ ผมไม่แปลกใจนะครับว่า วันนี้มีคนเดียวที่ไม่เคยพูดกับใครเลย คือนายโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อย นายโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อยเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลที่เราเนี่ยเฝ้าจับตามองมากเพราะว่า เป็นคนที่ พิเศษกว่าคนอื่นโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อย ผมอยากท้าคุณโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อยเนี่ย มาออกรายการโหนกระแสกับผมสักวันได้ไหมเอาวันจันทร์ก็ได้วันอังคารก็ได้เอาสักวันไหม คุณโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อย ให้พี่หนุ่มกรรชัยจัดดีเบตผมกับจ๊อบก็ได้กับเนี่ยโรเบิร์ตทิ้งน้อย3คนเนี่ยผมให้2 ต่อ 1เลย นะมาคุยกับผมหน่อยเดี๋ยวผมอยากจะเอาภาพอะไรให้คุณดูหน่อยคุณโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อย ผมจะถามคุณว่าไอเนี้ย มันไปเลอะอะไรมานะ เรื่องนี้ก็ได้ให้คุณปอก็ได้ คุณปอมาออกกับโรเบิร์ตก็ได้2คนผมจะได้ถามผมจะได้เอาภาพไปดู2ภาพเลย ทั้ง2คนเนี่ย กล้าไหม นะในเมื่อไม่กล้าไปสาบานวัดหงส์กล้ามาออกรายการดีเบตโหนกระแสไหมกับผมไหม นะ เนี่ยผมท้านะเนี่ยไม่ได้พูดเอามันอันนี้พูดจริงผ่านจอ นะ เราพบคนคนหนึ่งเนี่ยนะปรากฏว่ามีรองเท้าเนี่ยเปื้อนเลือดนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้อยู่ในสำนวนหรือเปล่านะแต่เอาละ ลองไปติดตามดูแล้วกัน นะครับนะว่า <coughs> มีรองเท้าเปื้อนเลือดไหมนะสำหรับผู้ชายคนหนึ่ง นะ
ประเด็นในเรือ ในภาพเนี่ยเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรองเท้าคนนี้คือ
คุณโรเบิร์ต
โรเบิร์ตดูเหมือนกับใส่รองเท้าสีแดงหรือเปล่า แต่ว่าเขาไปเอาภาพจากของเราเนี่ยแหละอมรินทร์ทีวีตอนที่เบิร์ดเดินเข้าอู่เรืออ่ะเดี๋ยวดูภาพนะฮะตอนเบิร์ดเดินเข้าอู่เรือปรากฏว่าสังคมไปเห็นว่าเหมือนเบิร์ดจะใส่รองเท้าสีขาว
สีขาว
แล้ววันนี้คนที่โดนเต็มๆก็ดันเป็นเบิร์ดซะด้วยเนี่ยนะฮะเรื่องขับเรือเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ขอดูภาพเดินเข้าอู่หน่อยสิฮะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า คนกำลังสงสัยว่าเกิดการเปลี่ยนรองเท้าระหว่างตอนเข้าอู่แล้วพอเกิดเรื่องหรือไม่
ตอนประมาณบ่าย 3:46 นะคะตอนที่เดินทางมาถึงอู่เรือ NBC แล้วเป็นช็อตที่คุณโรเบิร์ตเนี่ยเดินเข้าไปวงจรปิดค่ะวงจรปิดเดินเข้าอู่เรือตอนบ่าย 3:40 นาที เขาก็สงสัยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นจากอมรินทร์ทีวีภาพนี้นะคะเขาบอกว่าเฮ้ยตอนคุณโรเบิร์ตลงจากรถแล้วเดินเข้าอู่ใส่รองเท้าสีขาวแล้วไอ้สีแดงที่ติดมากับรองเท้าเนี่ยหนึ่งเป็นสีเลือดหรือเปล่าหรือสองคุณสลับรองเท้าเพราะมันมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เหรอ
ภาพนี้
เขามองอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวดูตอนอ่ะเร่งภาพได้ไหมเอาโรเบิร์ตลงมาเลย
กำลังลงมา ค่ะ พอลงมาปุ๊บเดี๋ยวจะมีจังหวะเดินเข้าไป
เนี่ยฮะ เดินเข้าไปโดนแสงแดด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องเห็นตอนเขาเดินกับแสงแดดนะฮะ และจะเห็นว่าอ๋อเขามองกันภาพนี้อ่ะเปิดเต็มจอหน่อยที่ทีมงานเปิดเต็มจอที่โดนแสงแดด
นี่ สีขาวสีขาว ไปแล้ว
อ๋อมันเป็นสีเหมือนเขามองเป็นสีขาว
สีขาวสีขาว
คุณผู้ชมดูนะฮะ ล่าสุดจากการตรวจสอบเป็นยังไงฝ้ายเรื่องนี้
เราดูทุกช็อตแล้วค่ะที่เรามีคุณโรเบิร์ตไอ้ภาพนี้เนี่ยมันเป็นแสงเงาเพราะว่าแสงพระอาทิตย์เนี่ยนะคะมันส่องมันเป็นแสงบ่ายสามแต่ทุกภาพที่เราเจอเขาใส่รองเท้าคู่เดียวกันซึ่งเรามีภาพตั้งแต่ตอนที่นั่งอยู่บนรถยนต์แล้วแสงมันจะเป็นแสงมืดหน่อยแต่จะเห็นว่าเป็นรองเท้าซึ่งมีขอบสีแดงช่วงเดินเข้าอู่เรือก่อนจะไปกลางแดดก็ยังเป็นคู่สีแดงมันก็เป็นคู่เดียวกันกับที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทที่เห็นไม่ใช่คราบเลือดแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนคู่ค่ะ
อ่ะเปิด เพราะฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับโรเบิร์ตด้วยนะฮะไม่อย่างนั้นก็จะกลายไปว่าทุกคนก็จะไปตัดสินจากภาพไม่ผิดถือว่าทุกท่านในโซเชียลช่วยกันตามหาความจริง
ค่ะ
อมรินทร์ก็ทำในเรื่องของการหาความจริงก็ขยายกันเต็มที่เหมือนกันฮะให้ท่านรู้ความจริงว่าเฮ้ยไม่ใช่เลือด
ค่ะ
แล้วก็มีมด แล้วก็มีจิ้งจก อยู่ในห้องของตำรวจ แล้วก็มีจิ้งจกอยู่ในห้องของหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน เวลามันส่งจิ๊กจักจิ๊กจักมาเนี่ย เราก็พอรู้อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะ